เลยซ้ำก่อนอ่ะใช่ผมมีเพื่อน
ขวานี่เออ
โอ้โห เรียบร้อย
เป็นไงล่ะ
สเต็ปเทพ
สัตว์ต่อยด้วยต่อย
เรียบร้อย
Awesome.
โชว์ด้วยเป็นไง
เทพเอามีดเหลา
พี่อย่าลนจัดฮัลโหลกูลน
เอามีดเหลาด้วย
ฮัลโหลไม่ให้โชว์
มันกลัวไงมันกลัวมีดไงมันกลัวมีดไง
โอ้โหแกเอามีดเหลาแม่งหนีเลย
ป๋าต๋อง EVO ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้าสตรีม YouTube และ Facebook
อ่ะเอานี่
เดี๋ยวนี่เหรอโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีรถออกมีรถออกนี่
前方に敵がいるよ。前方に敵がいるよ。
ยิงรถสอง
前方に敵がいるよ。
Marked a location.
前方に敵がいるよ。
หายิง โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเยอะเกิน
เฮ้ยย้ำได้
เอา ลงหมดเลย
ล้มสาวแล้วเหลือตัวเดียว
เออ อะไรวะเนี่ย
ลงมาซ้ำได้นะแต่จะทันหรือเปล่า
ได้เลยเก็บของอยู่เก็บของอยู่
โอเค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 
กำลังจะขึ้นรถ
ผมเลยสี่ด้านเลยสี่ด้านเลย
โอ้ยอยู่พี่ ไปไอ้สัส
สวย สวยสวยสวย
ไป ของกู เข้ามากันยังเนี่ยฮัลโหลลงมายัง
ตายหมดเลยใช่ไหมพี่
แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะเพื่อนมันก็ตายนี่หว่าชิบหายแล้วบนหัวรอเลย
เอาเหรอ อืมกระตุกอีกแล้ว อ๋อข้างหลังมา รถใครอะ
Watch out! Watch out!
ตัว
รอยตีนขึ้นเนี่ยรถใครอ่ะ
รอยล้อพี่
ในรถไฟอะ
กี่ตัวกี่ตัว
จอดฝั่งเนี้ย
Watch out!
ไม่รู้อะครับเอ้ยนู่นไง
กี่ตัว อ๋อ
Help! Marked a location.
หืม แล้วแม่งแม่นซะด้วยนะไอสัตว์เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยโผล่ก่อน
Help!
เอ้า
กูโผล่ก่อนแล้วกูยิงก่อนด้วย
Help!
เจ็บแล้วเจ็บ แล้วไม่ล้มว่ะ
Watch out! Watch out! Watch out!
ตรงบ้านกลางล้มแล้วตัวหนึ่ง เหลือแค่มัมมี่เหลืองอ่ะเหลือแค่มัมมี่เหลืองตัวเดียว
ใช่ไอ้มามี่เหลืองนี่แหละแม่งเห็นก่อนผมโผล่ก่อนด้วยซ้
ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยซ้ำก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยว
Yeah, boy.
โอ้โห พี่ฟัง
เป็นไงอ่ะ
สเต็ปเทพ
สาบต่อยด้วยต่อยโชว์ด้วยเป็นไง
Awesome.
เทพเอามีดเหลา
พี่อย่าลนจัดฮัลโหล
เอามีดเหลาด้วย
พี่ ลนฮัลโหลไม่ได้โชว์
มันกลัวไงมันกลัวมีดไงมันกลัวมีดไง
โอ้โหแกเอามีดเหลาแม่งหนีเลย
มันกลัวไงมันกลัวไงมันตกใจ
มีดหมอ
มันเฮะ
เปล่าลนเมื่อกี้ลน
มันเฮะเฮะเฮียนี่ <laughs> ตกใจ
เปิด HDR ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ผมเป็นเจลอะ
เออ
ไม่เห็นน้ำอะใสเจ้า
ถ้าเป็น
<laughs> เหมือนไม่เหมือนดินเปียกอะ
ถ้าเป็น OpenGL มันอย่างนั้นแหละ
เหมือนดินเปียกน้ำอะ เฮ้ยเดี๋ยวใครขับเรือมา เอ้าล้ม มีตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นซ้ายมือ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  ซ้ายมือพี่อ่ะ
ไหนไหน
ยิงเลยยิงนั่นน่ะยิงเลยซ้ายมือ โทษทีว่ากูเห็น
Awesome.
ในน้ำกูเห็นนะเพื่อนไม่ว่ากันนะ อย่าว่ากันเด้อในน้ำกูเห็นเด้อ เพราะกูเห็นน้ำมันวิ่งมาโดนตวง โอเค บ้านเห็ดเหรอไอ้ตัวนี้ อืม
ไอ้แม่